สำบายดี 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 FC ทั้งช่อง ท้าวรอน channel แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งทั้งช่องแฟนเพจ ท้าวรอน channel เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศชลประทาน มาเปิดน้ำทุกคน มาเปิดน้ำคือเก่า ได้เวลาทำงานแล้วทุกคนเลย เฒ่าแก่โทรมาเข้าไลน์แต่เช้าพุ้นแหละ เพิ่นเอาไปเปิดน้ำนี่เด้อ เพิ่นว่า เฒ่าแก่เพิ่นบอก เพราะว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้ว เขาสิได้ปิดระบบน้ำเนาะ เพราะว่าเขตนี้ เขตที่ผู้ข้าอยู่นี่เขตดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ราชอาณาจักรไทยทุกคน เนี่ย มาเบิ่งเช็คเบิ่งปั๊มก่อน เบิ่งน้ำซะก่อน ตอนก่อนสิเปิดก็ต้องไล่ลมเบิ่งซะก่อนทุกคน เพราะว่ามันสิมีอากาศมีหยัง เราก็ต้องไล่ซะก่อน โอเค เดี๋ยวสิเปิดสวิตช์กัน บรรยากาศยามมื้อเช้า คักคักพี่น้องเอ้ย นะ คลองชลประทานบ้านเขาเจ้า น้ำไหลไฟสว่างเพิ่นว่า อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ปูปลาหน้าน้ำ เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดการเกษตร ตลอดทั้งปีทุกคนเอ้ย น้ำในเขาเจ้าสะดวกสบาย เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเดินเบิ่งรอบๆก่อน มีหยังว่าด้าน ตัวเงินตัวทอง เอ้ย ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองลอยข้ามบ่ ไปเบิ่งก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันแม่นบ่วะ อากาศครึ้มๆมานี่ทุกคน ท้องฟ้ามืด ท้องฟ้ามัว ท้องฟ้าลาย บ่แม่น คิดว่าแม่นตัวเงินตัวทองซั่นดอก กกจุคาโพดพี่น้องเอ้ย ปลูกได้ปลูกดี สุดลูกหูลูกตา ริมคลองข้างคลองเนี่ยคือเขาจะปลูกยูคา เป็นโครงการของรัฐบาลเขานั่นแหละคือเขาบ่ปล่อยให้พื้นที่มันว่างมันซะ ในขอบเขตอัน <coughs> ในขอบเขตอัน ข้างคลองเนี่ยมันจะมีคลองทั้งสองฝั่งเนาะ ฝั่งนี่มันจะติดกับนากุ้งทุกคนฝั่งนี้ ฝั่งนั้นนากุ้ง มีแต่ผู้ประกอบการพวกชาวเกษตรกรพวกนักลงทุนอย่างต่างๆเขาเจ้าสิ มีทั้งนากุ้งมีทั้งฟาร์มไก่นะขอบเขตแล้วก็มีการเกษตรการปลูกข้าว ทั้งปีเลยแหละทั้งนี้นะ เดี๋ยวมื้อแลงสิ มาหาดักข่ายก่อนทุกคน เพราะว่าเราได้เวลาว่างแล้วบัดนี้มื้อแลงสิมาดักข่ายทุกคน ปลาหลายในคลองนะที่ผู้ขาเคยลงคลิปหลายๆคลิปเลย หม่องหาปูหาปลาหม่องทำมาหากิน ต้นยูคาก็ได้ สูงยาวขาวดัว ปลูกได้ปลูกดีทุกคน มาเลาะเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดยูคาบ่มี หรือมันทันละผลทันละหึมบ่แน่คือกันแหล้วเนี่ย เพราะว่ามันมีใบมันอยู่หล่นลงแถวนี่ <coughs> เป็นตามีอยู่ได้ทุกคนเลย น้ำไหลเดี๋ยวเห็นหอดปลากระทง ต้องพ้นหึมกว่านี้พุ่นแหละเพราะว่ามันมีใบมันหล่นลงแถวเหงามันเป็นตาสิมีเห็ดยูคา มีหยังซั่น มีหยังอันนี้ เห็ดก้นถัง <laughs> เห็ดก้นถังเห็ดเน่ามันเน่าแล้ว เห็ดก้นถังคนจนเน่า เห็ดก้นถัง บ่มีมันผลมันบ่หึมบ่ออก โอเคไปเปิดอีกเครื่องหนึงก่อนทุกคนเลย เพราะว่ามันมีสองเครื่องเนาะ เปิดอีกเครื่องหนึงก่อน เครื่องนี้คือสิโอเคแล้ว ไป เฮาอยู่น้ำเพิ่นก็ว่าแหละเฒ่าแก่เพิ่นโทรมา สั่งงานแต่เช้าๆผม ต้องออกมาเบิ่ง น้ำเบิ่งในเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังให้เขา สูบน้ำไปในฟาร์มแล้วก็ ไป เติมให้มันเต็มบ่อในฟาร์มแล้วก็ส่งไปอีกฟาร์มหนึ่งอีกตั้งพูนประมาณ3 กิโล คือง่ายระบบน้ำหยังต่างๆมัน ผู้ขาเป็นคนดูแล <coughs> ตื่นแต่ดึกตื่นแต่เช้าก่อนหมู่เขาก็ใส่ก่อนหมู่ บ่ว่าแหละเฮ็ดได้แหละงานเนาะอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นใส่เขาก็เฮ็ด ปฏิบัติว่าซั่นซะบ่หนักบ่หนาดอกทุกคนเอ้ยการงานก็ได้ <coughs> ขอโทษ อีกเครื่องนึงนี่ กกสะเดาก็ได้ ปรุงยอดงามเท่าเลย ไปผมมักกินลวกวะ ลวกเผายอดอ่อนเขานี่นะ ผมมักยอดอ่อนมันไปเผาแล้วกินกับลาบ ลาบปลาลาบเนื้อ อีนี่ขี้เครื่องนึงอันนี้ก็ได้ มีสองเครื่องคือเก่าทุกคน ต้องเช็คเบิ่งก่อน ไล่ลมก่อนโอเค เหมือนกันนะ บ่เปียก โอเค โอเคเรียบร้อยมีแต่สิจะเปิดบาน ไหลลมเลยเด้อบานนะ กึบอ้าว ทำไมไม่ติดเลย งานเข่าเลยตัวนี้บ่ติด เลยทุกคนบัดนี้ งานเข่าแล้วตัวนี้บ่ติดเป็นอย่างวะ โอ้ยเนาะ เอามีดมา แล้วก็งูแล้วส่วนนี่เสียวเลยวะ นั่นเห็นบ่ น้ำจะทิ่มเอาแล้ว เป็นเอียงของมันหวะ มีความเสี่ยงเยอะทุกคนเลย เป็นอะไรอีก มันบ่ติดมิเกอร์มันบ่ติด ลงมิเกอร์ไหม อ้าว เอียงวะ หาอะไรมากระตุ้นก่อน โอ้เฮ้ย เป็นอย่างทุกคนบ่ติดนี่เบิ่งน้ำกัน มีความเสี่ยงเลยนี่ เดี๋ยวสิเอาไอ้ กระเบื้องนี่แย่กระตุ้นอันเมเกอร์ ฮะ ตุ้นตัวนี้ก่อนทุกคน โอ้ย เป็นจังไดล่ะ กระเบื้องแหละปลอดภัยดีที่สุด หัว โอ้เฮ้ยเนาะ มันเป็นหยังละบาด โอ้ ยักแนวนำคือกันแหละอันนี้ก็ได้ บ่ติดทุกคน โอเคก่อนเด้อทุกคนเด้อบาดนี้โอเคก่อนบาดนี้ ขอจบคลิปลงก่อนเด้อบาดนี้เด้อสุดท้ายท้ายสุดก็สิประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ได้ ออกมาเปิดน้ำทุกคนเลยตื่นแต่เช้าลุกแต่เช้า โอเคโอเค ขอฝากช่องเด้อทุกคนทุกท่านเนาะที่เขามารับชมก็ได้เนาะ ฝากช่องน้อยๆของผู้ข้าในบ้านเนี่ย สุดท้ายก็ขออวยไส้พรทุกคนจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามติชมมาได้เด้อทุกคนเด้อสุขมันร่ำรวยทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย